ไม่ได้กำหนดท่าทีที่ถูกต้องต่อเวทนา โอ้ยปวด เมื่อไหร่จะหาย โอ้ยปวด ทุกข์ทรมานเหลือเกิน อยากขยับตัว อยากเกา บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วอาตมาก็ไม่ได้ตั้งใจ บางทีก็ยกมือขึ้นเกา อันนี้ก็คือว่า ธรรมชาติ สอนเรามาตั้งแต่เรา เกิด เริ่มเกิด ผลักดันเวทนาที่เราไม่ชอบใจออกไป ยึดติดกับเวทนาที่เราชอบ อันนี้เราทำมาจนกลายเป็นความเคยชิน ณ วันนี้เนี่ยเรามีหน้าที่ในการ เปลี่ยนความเคยชินเก่า รับรู้เพียงแค่ เวทนา เกิด ดำรงอยู่แล้วก็ดับไป การที่พระพุทธเจ้าทรงทรงปรารถนาให้พวกเราเนี่ย เข้าถึงตรงนี้ให้มาก ทำให้บ่อย เรียกว่า ไม่ว่าจะอยู่ในท่าทางใด ไม่ว่าจะทำการงานอะไร ให้เรามีสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา เรามาปฏิบัติเพื่อให้เกิดความคุ้นเคย เมื่อเกิดความคุ้นเคยแล้วก็ต้องเอาไปใช้ในชีวิตจริงของเรา อันนี้เป็นหัวใจ หัวใจสำคัญ พระพุทธเจ้าก็สอนอย่างนี้ ครูบาอาจารย์ก็สอนอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่มา เราอ่านเอา บางทีก็เข้าใจ เรียกว่าเข้าใจในการอ่าน แต่ทำไม่ทำ หรือมาปฏิบัติแล้ว ใน การใช้ชีวิตจริงก็ไม่ทำ ก็เป็นอย่างนี้ นะครับ ก็จะปิดท้ายด้วยอย่างนี้